เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลค่าการค้าชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่ติดแนวพรมแดนทางบก ทั้งหมดอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยนะคะ และรัฐบาลไทยก็มั่นใจว่าเงินจะสะพัดมากถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านล้านบาท หลังการเปิดประชาคมอาเซียนสิ้นปีนี้ค่ะ ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นแนวยาวถึง ห้าพันหกร้อย กิโลเมตร เกือบครึ่งหนึ่งหรือราว สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร เป็นชายแดนที่ติดกับเมียนมาค่ะ และสุดประจิมที่ริมเมยนี้เอง แม่สอด อดีตเมืองชอด ที่มีประวัติศาสตร์การค้าขายในหมู่คนสยาม คนพม่ารามัน และคนกะเหรี่ยงมาช้านานมากแล้วค่ะ
ศักยภาพทางแม่สอดในจังหวัดตากเราเนี่ยซึ่งมีศักยภาพติดกับทางเมียนมาติดกับรัฐสองรัฐคือรัฐกะเหรี่ยงกับรัฐมอญซึ่งสองรัฐนี้เองก็มีศักยภาพมากเพราะว่าทางมอญเองก็เป็นเมืองอันดับสามของ เมียนมา เพราะฉะนั้นนี่ทางแม่สอดเองนี่ผู้ประกอบการเองนี่ก็มีการค้าขายกัน มาเป็นเวลาช้านานนะเกือบร้อยปีแล้วนะ เพราะว่าเป็นเวลานานมากมีความคุ้นเคยกับการค้าทางชายแดนอยู่
แม่สอดเป็นอำเภอชายแดนที่มีความสำคัญยิ่งในทางยุทธศาสตร์นะคะ เป็นจุดเดียวของพรมแดนไทยที่ประจันหน้ากับเมียนมาอย่างองอาจและสง่างาม มีแม่น้ำเมยไหลผ่านขั้นกลาง พร้อมกับเป็นเส้นกั้นเขตแดนไปในตัวค่ะ
การแก้ปัญหาในช่วงที่ผ่านมาด้วย แล้วก็แนวทางใหม่เกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของการขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษนะ อันนี้ก็ตกลงว่าผมให้นโยบายไปว่าก็จะต้องมีสามแบบด้วยกันนะในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้แล้วเดิมเนี่ยนะ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องไปตามข้อกฎหมายหลายๆประการเรื่องการผังเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้นะ การจัดเตรียมสาสาธารณูปโภคพื้นฐานไฟฟ้าประปา นะครับ แล้วก็การ กำหนดสิทธิประโยชน์นะในการลงทุน วันนี้ถ้าจะบอกว่าการลงทุนด้านอุตสาหกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมี สิทธิประโยชน์ที่เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ยังคงไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมากนัก โดยเฉพาะยิ่งเส้นทางสาธารณูปโภคซึ่งมันก็อยู่ในแผน มันจะต้องใช้ระยะยาวในการทำถนนเส้นทาง แล้วก็ปรับให้มันระยะที่หนึ่งอยู่แล้ว เรื่องของด่านศุลกากร เรื่องของที่ทำการต่างๆ ก็อยู่ในแผนงานทั้งหมดอยู่แล้ว แต่วันนี้อยากให้เริ่มในปีนี้เป็นเป็นเป็นนำร่องก่อนนะก็คิดว่ามีหลายบริษัทหลายภาคเอกชนหลายต่างประเทศสนใจนะจะมาลงเดี๋ยวจะขับเคลื่อนให้เร็วที่สุดนะตรงนี้นะครับ
ประกาศสิทธิ์ในครั้งนั้นของท่านผู้นำ ส่งผลให้เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดได้รับแรงขับเคลื่อน เพื่อก่อกำเนิดผลในเชิงรูปธรรมมากขึ้น หมายความง่ายๆก็คือ ใครไปลงทุนแถวแม่สอด ก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆ ที่จะได้แน่ๆ ในทันทีตามกำหนดสัญญาค่ะ สิทธิพิเศษพิเศษที่จะได้จากการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ก็จะมี หนึ่ง ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเป็นเวลา สาม ปี แต่รวมแล้วไม่เกิน แปด ปี สอง กรณีได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นเวลา แปด ปีอยู่แล้ว ให้ได้รับลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลร้อยละ ห้าสิบ เพิ่มอีก ห้า ปีค่ะ สาม ให้หักค่าขนส่งค่าไฟฟ้าและค่าประปา สอง เท่าในการคำนวณภาษีเป็นเวลา สิบ ปี สี่ ให้หักค่าติดตั้งหรือก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกได้ร้อยละ ยี่สิบห้า ในการคำนวณภาษี ห้า ยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับเครื่องจักร หก ยกเว้นอากรขาเข้าวัตถุดิบและวัสดุจำเป็นสำหรับส่วนที่ผลิตเพื่อการส่งออกเป็นระยะเวลา ห้า ปี เจ็ด ให้ใช้แรงงานต่างด้าวไร้ฝีมือในโครงการที่ได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ แปด สิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษีอากร ซึ่งจะกำหนดในภายหลังค่ะ ทุกตำบลในอำเภอแม่สอด ถือว่าได้รับการจัดสรรให้เป็นพื้นที่พิเศษแนวชายแดนสำหรับการลงทุนค่ะ ใครที่มาตั้งโรงงานหรือเปิดร้านค้า ในตำบลใดๆของแม่สอด ก็จะได้รับสิทธิพิเศษ และเว้นภาษีและอากรดังที่กล่าวมาข้างต้น ด้านยุทธศาสตร์ของแม่สอดที่สำคัญที่สุด คือการที่มันอยู่บนถนนที่เชื่อมต่อไปยังหลายประเทศได้นั่นเอง เริ่มตั้งแต่ถนนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก ที่มีจุดเริ่มต้นที่เมืองดานังประเทศเวียดนามค่ะ ผ่านถนนสาย อา เก้า ในลาว ต่อมายังประเทศไทยและมาสุดที่แม่สอดค่ะ
คือถนนปัจจุบันเนี้ย จากจังหวัดตากมาสู่ทางแม่สอดนี่ก็ขยายเป็นสี่เลนแล้ว ยังเหลืออีกสองช่วงที่ยังไม่แล้วเสร็จคิดว่าอนาคตอันใกล้นี้ก็คงจะ ทำเสร็จเรียบร้อย และจากแม่สอดเองนี้ก็ทางรัฐบาลไทยเองก็ได้ไปสร้างถนนเมียวดีก๊อกแลก ซึ่งปัจจุบันก็ได้ใช้แล้วเพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้จากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยใช้เข้าออกวันเว้นวันก็เดือนหนึ่งสรุปก็คงเข้าออกสิบห้าวัน แต่จากนี้ต่อไปในถนนเส้นใหม่เนี่ยก็จากเดิมเนี่ยจะต้องใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยสามสิบกิโลเนี่ยวิ่งใช้ระยะเวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือสี่เหลือยี่สิบแปดโลบนเขารวมทั้งเมียวดีก๊อกแลกเนี่ยก็สี่สิบห้ากิโลเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้านาทีก็ถึงจังหวัดก๊อกแลกซึ่งจะรวดเร็วกว่าเก่ามาก
จากแม่สอดเข้าสู่เมียนมา ก็ผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง และแน่นอนว่าแห่งที่สองกำลังจะตามมาค่ะ
เมืองเมืองของแม่สอดอย่างนี้ปัจจุบันนี่ก็ เรื่องของ การคมนาคมทุกอย่างเนี่ยมันสะดวกขึ้นนะ ก็ตอนนี้มีเชื่อมโยงไปถึง ทาง เนปิดอร์มันดาเล และเข้าเข้าสู่จีนตอนใต้เข้าทาง มูเซยุยลี และมุ่งสู่ไปคุนหมิงได้ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือมันดาเลเข้าไปทางอินเดีย ไป ทางเมืองตะมูเข้าไป ทาง อินเดียคือตรงข้ามก็คือมอเล่ซึ่ง อันนี้เป็นศักยภาพอันหนึ่งคือที่ว่าติดประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกเนี่ยอยู่สองประเทศ ทางเมียนมาเองเราติดทำให้แม่สอดเองเป็นประตูหน้าด่านที่จะมุ่งสู่สองประเทศนี้ด้วย
เมื่อการสัญจรสะดวกขนาดนี้ แน่นอนว่าจะทำให้ลดต้นทุนการผลิตไปได้มาก ซึ่งกระบวนการผลิตของอุตสาหกรรมตามแนวชายแดนแม่สอด จะมีลักษณะนี้ค่ะ ผู้ประกอบการอาจมีโรงงานใหญ่ในฝั่งไทย แล้วไปตั้งสาขาในฝั่งเมียนมา ทั้งนี้กระบวนการต้นน้ำและปลายน้ำก่อนส่งออกจะอยู่ที่ฝั่งไหน ก็อาจจะขึ้นอยู่กับต้นทุนในการนำวัตถุดิบไปขึ้นที่โรงงานฝั่งไหนจะถูกกว่ากันค่ะ
เรื่องของ อุตสาหกรรมที่จะมาขึ้นในพื้นที่นี้ก็น่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่มีตลาดเมียนมาเป็นหลักคือผลิตแล้วส่งเข้าเมียนมาแล้วยังไปอินเดียหรือจีนและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการนำวัตถุดิบจากเมียนมาเข้ามาผลิตหรือฝั่งไทยโดยเฉพาะภาคเกษตรเนี่ยเกษตรแปรรูปเนี่ยน่าจะเป็น โรงงานที่เหมาะสมกับพื้นที่นี้มากกว่า
และหลายคนอาจมีคำถามในใจว่า แล้วเรื่องแรงงานล่ะ
คือสำหรับแรงงานเนี่ยคิดว่าถ้าเป็น labor intensive เนี่ยส่วนหนึ่งผมคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในฝั่งเมียวดีหรือแล้วก็ถ้าในฝั่งฝั่งไทยเราเองก็คงจะใช้แรงงานเนี่ยคงจะไม่มากเท่ากับทางฝั่งเมียนมาแต่ว่าเรื่องของแรงงานเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติแรงงานเราเนี่ย ค่าแรงจูงใจที่ให้ แรงงานมาลงมาลงในพื้นที่เนี่ยไม่น่าจะขาดนะเพราะว่าเนื่องจากแรงงานในเมียนมายังอยู่เยอะ
แต่ถึงแม้แรงงานพม่าอาจมีมาไม่ขาด สิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการที่กำลังตัดสินใจลงทุนในแม่สอด ต้องรีบพิจารณาและหาลู่ทาง คือราคาของที่ดินค่ะ
ราคา ที่ดินสูงกว่าบางส่วนก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ดินนะ เดิมเคยขาย สี่ห้า ล้านถนนเอเชียที่ปัจจุบันเนี่ย ประมาณ ถ้าแปลงใหญ่ก็ สิบถึงยี่สิบ ล้านแล้วถ้าเป็นแปลงเล็กก็มีถึง ยี่สิบสามสิบ ล้านก็มี
ราคาที่ดินเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเลือกลงทุนในเขตเศรษฐกิจชายแดน เราเดินทางย้อนเข้าสู่ใจกลางเมืองแม่สอด เพื่อพบกับนักธุรกิจสาวสวยผู้กว้างขวาง และเชี่ยวชาญในวงการอสังหาริมทรัพย์แม่สอด แต่หารู้ไม่ว่า เธอนั้นเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนี้มาได้สามปีเท่านั้นนะคะ แต่โครงการเทมส์กลับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหน้าใหม่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด ที่กำลังเข้าเส้นชัยแห่งความสำเร็จ พร้อมสำหรับการต่อขยายในอนาคต
แล้วก็คือตัวตัวเทมนี้คือเป็นเป็นตึกเช่า
เอ่อของเราเนี่ยเป็นขายขาดค่ะ
เป็นของอาคารพาณิชย์
ของเราเป็นเอ่อขายที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์ก็คือขายไปเลยไม่ได้ปล่อยเช่า
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ เราจุดประสงค์ก็คือตั้งใจให้ชั้นแรกเนี่ยคืออาจจะเปิดเป็นร้านค้าหรือเป็นสำนักงานขายของ
อือฮึ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าเป็นที่พักสินค้าก็ได้
อือฮึ
เราเริ่มต้นมาตอนปีห้าหกอะค่ะ ตอนปีห้าหกเนี่ยเรามาแม่สอดเนี่ยมาดู
ค่ะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยแม่สอดเริ่มมีคนพูดถึงมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งแรกที่เรามาดูเนี่ยเราก็มาเล็งเห็นว่าเอ้ยแม่สอดเนี่ยเป็นเมืองที่มีศักยภาพ เพราะว่ามีการค้าระหว่างชายแดนไทยพม่านะคะ และมูลค่าการส่งออกเนี่ยจากสถิติมันก็เพิ่มขึ้นทุกปี
ค่ะ
เราก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ยแม่สอดเนี่ยเป็นตลาดที่พร้อมแล้วล่ะสำหรับการรองรับการเติบโตตรงนี้
อือฮึ ค่ะ
รวมทั้งการที่กำลังจะเกิดขึ้นของ
ค่ะ
เอ อี ซี ด้วย
ค่ะ
เราก็เลยเห็นถึงศักยภาพตรงนี้เราเลยตัดสินใจว่าเออลองมาดูที่ซิแล้วเรามาเจอที่แปลงนี้ที่เป็นที่ที่มีศักยภาพจริงๆ เราก็เลย
ค่ะ
ตัดสินใจกล้าลงทุนค่ะ แล้วก็ซื้อแล้วก็มาลงทุนกับมัน
และนี่คือเหตุผลที่โครงการเทมส์ของคุณแม็กกี้ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง
ก็คือตลาดพาเจริญนี่ถือว่าเป็นเป็นศูนย์กลางหลักของแม่สอดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเอ่อเนื่องจากตลาดพาเจริญเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ในแม่สอดนะคะ แล้วก็เป็นตลาดการค้าไทยพม่า
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการส่วนใหญ่คนเนี่ยจะมาซื้อของเป็นทั้งของปลีกของส่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะมีทั้งรถหกล้อรถสองแถวรถสิบล้อรถพ่วงมาขึ้นของลงของกันทุกวัน ส่วนสินค้านี้ก็จะมีทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารแห้งอาหารสดผักเครื่องใช้อุปโภคบริโภครองเท้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยค่ะมีทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่คนขายกับคนซื้อเนี่ยจะเป็นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนพม่านะคะ จะซื้อสินค้าไปลงฝั่งนู้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นชาวต่างชาติบ้าง แล้วก็คนในท้องถิ่นบ้างที่มาจับจ่ายซื้อของกัน
ค่ะ อือฮึ
ค่ะแล้วก็ติดกับทางตัวตลาดพาเจริญเนี่ยจะเป็นท่ารถโดยสาร อันนี้คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตลาดของของตัวตึก
ค่ะ
ติดท่ารถโดยสารเนี่ยมันจะเป็นท่ารถสองแถวที่มาจากสะพานไทยมิตรภาพไทยพม่า
ค่ะ
รับคนจากตรงนั้นมาลง แล้วก็อีกทางนึงเป็นจากอำเภอต่างๆใกล้เคียงพวกพระอุ้มผางแม่กุแม่อะไรเงี้ยค่ะมาลง
อือฮึ อือฮึ รับมาลง
ซื้อของตลาดแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นตลาดยี่สิบสี่ชั่วโมงจะคึกคักจริงๆก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะตั้งแต่ตีสองมาแล้วเงี้ยค่ะจะคึกคักใช่แถวนี้ก็คือตีสองก็จะมีรถอะไรมาจอดเต็มไปหมดมาลงของขึ้นของค่ะถึงเช้าเลย
อ๋อเหรอคะ อ๋อ เฮ้ยตีสองเลยเหรอคะ ค่ะ อือฮึอือฮึ
แต่แน่นอนว่าศักยภาพของทำเลสูงขนาดนี้ ราคาที่ดินแถวนี้เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นนี่ที่ไร่ละเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นนี่ที่เราซื้อมาปีห้าหกนี้ไร่ละสี่สิบล้านค่ะที่นี่
สี่สิบล้านนะคะสามปีที่แล้วนี้เอง
ใช่ค่ะเมื่อ ใช่ค่ะเมื่อปีห้าสิบหกปัจจุบันนี้ที่ดินคือมูลค่านี่คือไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นคูณสามคูณสี่คูณสิบอะไรก็ว่าไป
ค่ะ ใช่ใช่
คุณแม็กกี้ยังเน้นย้ำถึงความได้เปรียบในการทำธุรกิจในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอีกด้วย
สินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าส่งออกของไทยก็ได้เปรียบเนื่องจากว่าเรามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า หรือว่าการนำเข้าเทคโนโลยีของต่างประเทศเข้ามาเนี่ยมันก็สะดวกขึ้นยิ่งขึ้นเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นว่าไทยเนี่ยมีข้อดีทุกด้านเลย ไม่ว่าจะด้านส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวด้วยทำให้การโรงแรมเอ่ยร้านอาหารเอ่ยหรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยทำให้มีคนเข้ามานักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นค่ะก็คือส่งผลกระทบหมดทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคการผลิต แรงงานขั้นถูกนะคะการนำเข้าส่งออกหรือเป็นตลาดการกระจายสินค้าที่สำคัญไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ตลาดพาเจริญแม่สอดอาจมีคุณลักษณะเหมือนกับตลาดตามแนวชายแดนอื่นๆของไทยที่มีผู้ซื้อผู้ขายของที่นำมาขายและถูกซื้อออกไปมาจากทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้านนั้นๆ ตลาดพาเจริญในเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดเป็นอีกปัจจัยที่ย้ำเตือนว่าไทยและเมียนมาเป็นคู่ค้าคู่ขายที่ขาดกันไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะให้ประเทศพม่าเป็นคู่ค้าเราก็ต้องหนึ่งก็คือต้องมีความซื่อสัตย์กับเขานะคะแล้วก็ทำธุรกิจกันอย่างโปร่งใสเนาะแล้วก็เราสองประเทศก็จะอยู่กันได้นานด้วย